รัฐบาลเชิญชวนประชาชนเที่ยวงาน Silk Festival 2023 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
นายคารม พลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นตัวแทนรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญประชาชนร่วมงาน Silk Festival 2023 สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 36 พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และนิทรรศการผลสำเร็จจากโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก และการแสดงแบบภูมิปัญญาผ้าไทยร่วมสมัย หรือ Sustainable Fashion จากดีไซเนอร์ไทยชื่อดัง ภายในงานจัดมีการแสดงผลงานผ้าทอลายสุดประณีตที่เข้ากับยุคสมัย และยังคงอัตลักษณ์และเสน่ห์ของความเป็นไทยไว้ พร้อมกับสุดยอดผลงานระดับภาคที่ได้รับการพัฒนาจากการน้อมนำพระราชดำรินำไปสู่ระบบซอฟต์พาวเวอร์ด้านผ้าไทยอย่างแท้จริง ผู้สนใจสามารถเข้าชมและเลือกซื้อผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์ชั้นสูง และอาหารจากร้านดังได้ในงาน ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact Exhibition Hall 6-7 เมืองทองธานี
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่